สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่สวนมะระเหมือนเดิมครับ ก็เป็นตอนเช้าๆ เมื่อวานฝนไม่ตกครับ วันนี้อากาศแจ่มใสเลยครับ ไม่มีเมฆ ดูบรรยากาศครับ ไม่มีเมฆ ผมคิดว่าวันนี้อากาศน่าจะร้อนครับ ช่วงกลางวัน เพราะว่าเมฆไม่มีเลยครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ แต่เมื่อวานไม่มีฝนครับ ที่สวนมะระก็เริ่มจะเจริญเติบโตแล้ว นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ ดูบรรยากาศ บรรยากาศวันนี้สดใส ไร้เมฆฝน แต่อากาศเริ่มร้อนอบอ้าวแล้ว ก็เป็นบรรยากาศดีมากครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนมะระจีนของผมเองครับ นี่คืออากาศดีครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเลาะดูสวนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ วันนี้ ก็มาเจอมะละกอร่วงครับ ลูกใหญ่มากครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ ช่วงนี้มะละกอจะสุกเยอะครับ พาเพื่อนๆเลาะดูสวนก่อนนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของสวนเป็นยังไงบ้างแต่ละวัน ฝนตก หลายวันที่ผ่านมา สรุปแล้วปีนี้ก็ฝนตกดีอยู่นะครับ แต่น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ฝนตกดีแต่น้ำไม่ค่อยเยอะ นี่นี่ก็ผมแต่งต้นกล้วยออกแล้วครับ แต่งต้นกล้วยแล้วก็เป็นทุเรียนอยู่ข้างล่างครับ ก็ปีหน้าก็จะตัดต้นกล้วยออกอีกครับ เพราะว่าให้ทุเรียนโตครับ อ๋อ มะละกอต้นนี้ดูครับ หักมาเกือบทุกกิ่งเลยครับ เพราะว่ามันดกมาก ดกครับ มีต้องให้ทาสกินทั้งนั้นเลยครับ สุกเต็มต้นอยู่ครับ จุดนี้ผมก็จ้างคนมาถางครับ เตรียมตัวที่จะปลูกมะระอีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นป่ามันล้าง ตัวนี้เป็นป่ามันล้างครับ ก็ถางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะเอาไฟเผาครับ เพราะว่ารถเข้ามาไถไม่ได้ครับ เป็นพื้นที่ต่ำ น้ำแช่ครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำเลยครับ น้ำจะท่วม ทำให้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับตรงเนี้ย ผมก็ปลูกมะระ จีนช่วงหน้าแล้งครับ ก็ยังได้อยู่ครับ แต่หน้าฝนก็ ปลูกอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำแช่ พี่ลองคิดพิจารณาดูปีหน้าว่าจะทำนาไหม ถ้าทำนาก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งไร่ครับ นี่คือสวนผสมครับ ปลูกหลายอย่างในไร่ ก็คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเลาะดูสวน บรรยากาศก็แจ่มใส ไม่มีเมฆฝนเลยครับวันนี้ ขอบคุณมากครับผม